นี่เป็นทางขึ้น ซองที่เก่าแก่ที่สุดในภูฏานนะฮะ ถือว่าเป็นซองแรก ที่สร้างขึ้นนะครับ เราสร้างขึ้นอยู่บนภูเขานะเพื่อป้องกัน การโจมตีจากชาวทิเบตนะครับ ที่จะมารุกราน ชาวภูฏานเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในฮะ ก็ใน สมัยก่อนใช้เป็นสถานที่ สอนภาษาภูฏานฮะ ปัจจุบันนี้ก็ เป็นที่เรียน ธรรมะของพระลามะนะฮะ
ได้เลยค่ะโอเคนะคะก็เราเริ่มกันที่นะคะ butter lamp นี้ก่อนนะคะตะเกียงเนยเนี่ยนะคะหรือว่าเทียนเนยที่เขียนในหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เมื่อกี้ได้ข้อมูลสดๆมาแล้วนะคะจากดอจินะคะชื่อดอจินะคะ <laughs> นะคะว่าคืออะไรยังไงนะคะก็เหมือนกับว่าเมื่อเรา หมดอายุของพวกเราเนี่ยตายไปนะคะพูดง่ายๆเราก็จะต้องหมดอายุการใช้งานนะคะเราก็จะต้องนะคะไปอยู่ตรงกลางทางก่อนเหมือนอยู่ตรงทางแยกค่ะแล้วก็จะมีคนผู้พิพากษานะคะมาตัดสินว่า เราเนี่ยควรจะไปทางไหนซ้ายขวาหน้าหลังนะจะไปข้างบนหรือข้างล่างนะคะถ้าเกิดสมมุติว่านะคะเรามีการทำไม่ดีมากกว่าความดีนะคะแน่นอนเราก็ต้องไปในที่ที่ต้องได้รับการลงโทษนะคะทีนี้ที่ที่ได้รับการลงโทษเนี่ยมันก็จะต้องเป็นที่ที่ไม่มีแสงสว่างนะคะเราจะมองไม่เห็นอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก่อนตอนที่เรามาทำบุญที่วัดนะคะคนก็จะมีความเชื่อว่าถ้าเราได้จุดเทียนนะคะเทียนเนยเนี่ยนะคะเราก็จะมีแสงสว่างเวลาที่เราต้องไปอยู่ในที่ที่เราโดนทำโทษเพราะว่ามนุษย์เราทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วแหละความดีความไม่ดีในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นะคะเช่นเดียวกับน้ำนะคะที่ตั้งอยู่ด้านหน้าตรงนี้ถ้าเราโดนทำโทษอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะไปอยู่ในที่ที่ไม่สามารถหาอะไรรับประทานได้หรือเมื่อเราถูกเผานะคะร่างกายเราจะหิวน้ำกระหายน้ำนะคะถ้าเรามีชีวิตอยู่เราทำบุญด้วยน้ำนะคะ เราก็จะไม่มีความกระหายน้ำเมื่อเราสิ้นชีวิตไปหรือโดนเผาไหม้ไป
ไม่เอาดูตรงสถูปนะ
สรุปพอดีละสรุปพอดีโอเคโอเคได้ นะคะโอเคสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะวันนี้เรากลับมาที่ทิมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ทุกท่านนะคะมายืนอยู่ตรงบริเวณนะคะด้านหน้าของท่านตรงนี้นะคะเป็นเรียกว่า Memorial Chorten นะคะเป็นสถูปประจำเมืองทิมพูนะคะซึ่งสถูปนี้นะคะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อระลึกถึงนะคะสมเด็จพระมหาราชาธิบดีจิกมี่นะคะกษัตริย์ K3 นะคะซึ่งถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะคะกษัตริย์ตัวนี้ก็คือเสด็จปู่ของ พระมหากษัตริย์จิกมี่องค์ปัจจุบันนะคะซึ่ง เสด็จปู่ของพระเจ้าพระกษัตริย์จิกมี่เนี่ยนะคะได้รับฉายาว่าเป็น King of Modernization เป็นบิดาแห่งภูฏานยุคใหม่ นะคะทำไมถึงเป็นบิดาแห่งภูฏานยุคใหม่นะคะเพราะว่านะคะท่านได้เป็นผู้ที่ไล่กบฏแบ่งแยกดินแดนอินเดียออกไปจากภูฏานทั้งหมดนะคะคือกบฏแบ่งแยกดินแดนของอินเดียเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ภูฏานแต่ดันไปมีเรื่องกับอินเดียพอรบกับอินเดียเสร็จปั๊บชนะเสร็จปั๊บก็กลับมาภูฏานทีนี้ทำยังไงรู้ไหมคะเกิดอะไรขึ้นภูฏานก็ลำบากใจ นะคะเพราะว่าภูฏานต้องขอความช่วยเหลือจากอินเดียมากนะคะแล้วก็จากประเทศอื่นๆด้วยนะคะพอชนะอะไรกลับมาแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะคะแล้วไปรบอินเดียอีกแล้วกลับไปอยู่ภูฏานอีกนะคะไล่ก็ไม่ไปครั้นภูฏานจะไปขอความช่วยเหลือจากจีนก็คงไม่เอาเขาไม่อยากยุ่งกับจีนนะคะกษัตริย์องค์ที่3เนี่ยค่ะเคสารเนี่ยนะคะซึ่งเป็นปู่ของกษัตริย์จิกมี่เนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงดีลงทุนค่ะเดินทางไปที่ฐานทัพไปคุยกับหัวหน้ากองกบฏเลยว่าขอกันดีๆนะให้ออกไปจากเนี่ยพื้นที่เนี่ยได้ไหมพื้นที่ของภูฏานได้ไหมกบฏก็ไม่ยอมนะคะสุดท้ายต้องนำกองทัพเลยค่ะทั้งกองทัพเนี่ยไปทลายแหล่งกบฏนี้นะคะแล้วทลายได้สำเร็จ นะคะแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะอีกไม่นานท่านเนี่ยกำลังคิดจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาให้เป็นที่ระลึกว่าได้นำกบฏแบ่งแยกดินแดนอินเดียออกไปแล้วนะคะปรากฏท่านก็มาเสียซะก่อนนะคะก็เลยมีการสร้างเจดีย์นี้ขึ้นมาสถูปนี้นะคะไม่ใช่เจดีย์ค่ะโทษค่ะสถูปนี้ขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการ ระลึกถึงท่านนะคะเนื่องจากว่าได้แยกกบฏดินแดนอินเดียออกไปได้สำเร็จนะคะทีนี้เจดีย์นะคะของตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นลักษณะของมีฐานตรงกลางโทษค่ะมีฐานด้านล่างแล้วก็มีตรงกลางตรงชั้นที่2นะคะแล้วก็เป็นยอดแหลมขึ้นไปอันนี้ดูแล้วก็เหมือนเจดีย์หรือสถูปทั่วไปทรงธรรมดาแต่ว่าเขาจะมีความหมายนะคะ ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะตรงช่วงตรงกลางประตูนะจะไปถึงตรงบริเวณที่เป็นขอบรั้วที่เป็นลวดลายดอกไม้ข้างบนเนี่ยนะคะก็จะเป็นในส่วนของน้ำนะคะ ส่วนที่เป็นยอดสีทองไม่ใช่ยอดค่ะพูดผิดที่เป็นในส่วนของที่มันเป็นปลายแหลมขึ้นไปจะเป็นทรงเจดีย์เนี่ยนะคะตรงนั้นคือไฟ เป็นตัวแทนของกองไฟขึ้นไปบนสุดนะคะบนสุดเลยนะคะตรงตัวท็อปเลยคือเรื่องของอากาศ นะคะนี่คือ4 symbolic นะคะตัวแทนของสถูปตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเดินทัศนากันนะคะรอบๆนะคะเดี๋ยวเรากันไปทานข้าวกัน
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไปรษณีย์เมืองทิมพูนะฮะเมืองหลวงของประเทศภูฏานก็ จุดพิเศษของที่นี่ก็คือว่าเรามา ทำสแตมป์ส่วนตัวฮะเป็นสแตมป์ private นะครับเนี่ยที่ผมถืออยู่นี่นะฮะทำเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถส่งกลับไปที่ประเทศไทยได้เลยนะครับใบนี้200งูตรัมนะครับผม เดี๋ยวผมจะส่งกลับไปที่ประเทศไทยครับขอบคุณครับ ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดที่มี พระลามะที่กลับชาติมาเกิดนะฮะ แล้วเราก็ได้รับมอบ ของที่ระลึกจากท่านนะเป็นภาพ ที่เก็บไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ แล้วก็ได้รับน้ำมนต์จากท่านแล้วก็การ สอนธรรมะนะฮะ ให้เรานั้นทำแต่ความดีนะไม่ทำความชั่วโดยประการทั้งปวงนะครับ รักษากายวาจาให้ สดใสให้สะอาด เป็นผลให้เกิดไปในภพหน้านะ ก็จะได้มีเกิดมาในตระกูลที่ดี อันนี้ก็เป็น คำสั่งสอนที่ท่านให้มานะครับ